สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกสองลิงก์นะฮะที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะไปกดติดตามกันด้วยนะ โอเคครับ ก็มากันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีอดีตแนวรับทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยอย่างมาเซโนวิงซึ่งได้ออกมาให้คำแนะนำดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับมิดฟิลด์รุ่นน้องนะครับว่า คือตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่ ดี บี บี เนี่ยต้องมีการเลือกที่จะอำลาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งตอนนี้เหมือนกับว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยอยู่กับแมนยูต่อไปมันก็เปล่าประโยชน์ครับ รอคอยโอกาสที่ไม่รู้ว่าโอกาสจะมาตอนไหนที่แบบตัวจริงนะฮะ สู้ให้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยย้ายตัวเองออกไปครับ ไปอยู่กับต้นสังกัดใหม่ที่สามารถการันตีโอกาสการเล่นแบบสม่ำเสมอได้ แล้วก็มีเรื่องของการได้พิสูจน์ตัวเองด้วยนะฮะ มันจะเป็นเรื่องดีมากกว่า ดีกว่าที่จะมารอคอยโอกาสแบบนี้ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองก็ไม่ค่อยได้พิสูจน์ด้วย โอกาสก็น้อย นี่คืออีกหนึ่งแข้งที่มีการให้คำแนะนำดอนนี่ฟานเดอร์เบกเรื่องของการย้ายออก จริงๆก่อนหน้านั้นน่ะก็มีตำนานนักเตะของฮอลแลนด์หลายคนเนี่ยก็แนะนำเหมือนกันนะครับว่าให้ดอนนี่เนี่ยย้ายออกได้แล้วนะครับ รอแบบนี้มันเสียเวลานะฮะ ก็รอติดตามกันเรื่องของอนาคตของ ดี บี บี ครับ ยังมีเรื่องของการย้ายทีมแบบต่อเนื่อง แต่ว่าตามข่าวออกมาล่าสุดเนี่ยนะฮะที่มันมีการอัปเดตออกมาก็คือฟานเดอร์เบกเนี่ยจะขอสู้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันยังเป็นเหมือนเดิมอีกก็อาจจะต้องเลือกย้ายกันไป เลือกอำลาแมนยูกันไปนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับ ก็เป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแบบอ้อมๆนะครับ ล่าสุดเนี่ยสกายสปอร์ตครับรายงานออกมาว่าตอนนี้นะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับหัวหอกตัวเก่าของบาเยิร์นเนี่ยต้องการหาความท้าทายอะไรใหม่ๆนะครับ ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกครับ ก่อนหน้านั้นเลวานก็เคยมีการต้องการออกจากบาเยิร์นมาแล้วนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายก็ตัดสินใจต่อสัญญาต่อไป แล้วก็อยู่กับบาเยิร์นต่อไป แต่ว่ารอบเนี้ยน่าจะจริงจังเพิ่มขึ้นนะครับ ด้วยในเรื่องของวัยครับ จะเข้าวัย สามสิบสาม ปีแล้วนะครับ เขาต้องการแบบหาความท้าทายก่อนที่จะแขวนสตั๊ดนั่นเองนะครับ ซึ่งสัญญาของเลวานเนี่ยจะหมดกับทางบาเยิร์นจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ บาเยิร์นเนี่ยมีการตั้งราคาไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับ ที่ผ่านมานะฮะ ทางแมนยู แล้วก็หลายๆทีมบิ๊กทีมในยุโรปเนี่ยต่างก็ให้ความสนใจนะครับ ซึ่งบาเยิร์นเองก็รอคอยข้อเสนออยู่ ถ้าเกิดต้องการเนี่ยสามารถยื่นกันเข้ามาได้ในตอนนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าราคามันสูงนะ ต้องเข้าใจด้วยครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีสโมสรไหนที่กล้ายื่นในระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์เข้ามานะครับ แต่ว่านักเตะเองก็มีความต้องการชัดเจน แต่ในระดับเดียวกันก็ไม่ได้แบบไปกดดันสโมสรซะเยอะอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวกับบาเยิร์นเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็เลยแบบไม่อยากกดดันมากมายนะครับ เพียงแต่ว่า ส่งสัญญาณเฉยๆว่าต้องการย้ายแล้วนะ ต้องการหาความท้าทายอะไรใหม่ๆในช่วงท้ายๆของอาชีพนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นไปได้สูงหรือลาลิกาสเปนอย่างเรอัล มาดริดก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็ เอ็ม อี เอ็น ครับได้มีการให้ข้อมูลออกมานะครับว่าดูเหมือนว่าตลาดซื้อขายนักเตะของแมนยูเนี่ย น่าจะจบที่ขาเข้าสามรายนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะมี ใครเข้ามาเพิ่มเติมแล้วที่เป็นนักเตะรายใหม่นะครับสามรายดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของ ทอมฮิตันนะครับ วารานแล้วก็จาดอนซานโชเท่านั้นครับที่น่าจะเป็นสามราย เอ็ม เอ็น บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับงบประมาณการซื้อตัวครับ หรือว่าเงินนั่นเองนะฮะ เพราะว่าโควิด สิบเก้า นะครับ โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักนะครับ เรื่องของการเงินในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราก็ทราบกันดีว่ามันมีจำกัดอาจจะไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ แล้วก็ที่ใช้ไปเนี่ยมันก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ อาจจะมีเหลืออยู่บ้าง แต่ว่า ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะฮะ ซึ่ง เราอาจจะรอลุ้นก็ได้ครับ ในดีลที่อาจจะเข้ามานะ เราอาจจะรอลุ้นในดีลที่แบบขายออกไปก่อน อย่างเช่นเปร่าที่กำลัง จะย้ายทีมแบบยืมตัวไปฟลาเมงโก้ถูกไหมครับ รายนั้นก็น่าจะชัดเจนแล้วแหละนะครับ หรือในรายของลินการ์ดนะครับ ที่แมนยูก็ อาจจะมีการปล่อยกันออกไปในราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ เห็นว่าราคายอมลดลงมาแล้ว แต่ว่าลินการ์ดเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ จริงๆนะครับ เพราะว่า เราก็ต้องยอมรับครับว่าเหมือนกับลินการ์ดเนี่ยสามารถมัดใจโอเล่ได้อีกครั้งครับ อย่างเช่นในช่วงพรีซีซั่น แล้วก็ในช่วง เกมที่อุ่นเครื่องกับเบอร์ลี่ที่เป็นเกมอุ่นเครื่องแบบปิดนะฮะ ลินการ์ดก็โชว์ผลงานได้ดีด้วยนะครับ ทำให้มีโอกาสที่จะย้ายแล้วก็อยู่แบบเท่าๆกันนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนกับกระแสข่าวลินการ์ดอยู่เนี่ย มันเยอะกว่าที่จะย้ายนะฮะ รวมทั้งเป้าหมายที่แมนยูต้องการเนี่ยนะครับ จริงๆมันก็มีอย่างเช่น ว่ากันว่าแมนยูต้องการเซนเตอร์รายใหม่อีกสักหนึ่งราย รวมกันแล้วเป็นสองรายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ หรือว่าแบ็คขวาหรือว่ามิดฟิลด์รายใหม่นะฮะ แต่ก็ต้องเข้าใจแหละ อย่างที่บอกกันไปครับว่าโควิด สิบเก้า เล่นงานการเงินทำให้เรื่องของเม็ดเงินเนี่ยมันจะไปซื้อ รวบเดียวมันก็ไม่ได้ จะไปซื้อนักเตะอย่างบาตอเรสที่มีราคา ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์ก็ไม่ได้ เคเดนทิเปียก็ดูเหมือนว่าจะแพงเกินไปสำหรับแมนยูนะครับ ซึ่งรวมทั้งคามาวิงก้าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรามาดูกันว่าคามาวิงก้าเนี่ยก็ชัดเจนอยู่ว่านักเตะเนี่ย ก็อาจจะเลือกย้ายไปสเปนมากกว่า โดยอาจจะมีปลายทางเป็นแมนยูนั่นแหละ ก็คือแบบแมนยูให้ความสนใจแล้วกันพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็น่าสนใจแต่ น่าจะรอย้ายไปสเปนในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ส่วนในรายของเปาตาเรสเนี่ยก็อย่างที่ว่ากันไปครับ เรื่องของเกี่ยวกับการการันตีโอกาสการลงเล่นแบบสม่ำเสมอ เจ้าตัวก็กำลังกังวลอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของการไปเตะบอลทั่วยุโรปอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าตัวก็กังวลถึงได้มีการบอกปัดสเปอร์ไปนะฮะ เรื่องของโอกาสการลงสนาม รวมทั้งแมนยูเองก็ มันก็น่าจะเป็นเรื่องยากไปแล้ว เพราะว่าแมนยูเพิ่งได้วารานมาด้วยนะครับ การไปซื้อปาตอเรสอีกสักหนึ่งรายเนี่ยมันก็น่าจะทับกันเพิ่มเติมนะครับ ในรายของเคเดนทิปเปียกันบ้าง ดูเหมือนว่าหลังๆเนี่ยก็เงียบลงไปอีกนะครับ เพราะว่า เราได้ยินข่าวกันมาอยู่แล้วนะครับว่าเดียโกดาโลเนี่ยก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งแข้งที่ น่าจะมีการมัดใจโอเล่ได้อีกคนหนึ่งนะครับ เหมือนกับเจสซี่ลินการ์ด แล้วก็กระแสการย้ายทีมของเดียโกดาโลย้ายไปเอซีมิลานแบบยืมตัวเนี่ยมันก็เริ่มลดน้อยไปแบบเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องของแบ็คขวาก็ไม่น่าจะเข้ามาใหม่นะครับ ก็นี่คือรายงานข้อมูลจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับ หลายๆเหตุผลครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นในส่วนของที่นักเตะเนี่ยอาจจะ มีราคาค่าตัวที่แพงเกินไป บางส่วนก็ จะมองได้ว่าแมนยูก็มีงบประมาณที่ไม่มากพอด้วยนะครับ หรือบางส่วนอาจจะมองว่าแมนยูอาจจะต้องรอนักเตะ ขาออกให้ย้ายออกไปก่อน เพื่อนำงบประมาณที่ขายได้เนี่ยมาสมทบกับทุนที่มีอยู่ซื้อนักเตะรายใหม่ แต่ว่าก็ต้องทำใจว่าตอนนี้นักเตะที่จะเป็นขาออกเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะสักเท่าไหร่ครับทำให้ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ ดีลรายใหม่เนี่ยมันจะเงียบไปนะครับ หรือนักเตะบางรายนะฮะที่มีข่าว ก็อาจจะมีความต้องการที่ไม่ตรงกับที่แมนยูต้องการนะครับนะก็นี่คือรายงานออกมาที่น่าสนใจที่ เอ็ม อี เอ็น มองว่า น่าจะไม่มีแล้วนะครับ น่าจะไม่มีดีลเพิ่มเติมแล้วนะครับ ในช่วงซัมเมอร์นี้ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ นอกจากนี้มีการว่ากันว่าโอเลกุน่าโซชาเนี่ยค่อนข้างแฮปปี้ครับเกี่ยวกับการทำงานของ ทีมงานหลังบ้านนะครับ ก็คือพวกแบบทีมงานหน่วยคัดสรรนักเตะหน่วยการเจรจานะครับ หรือว่าพวก ที่อยู่เบื้องหลังการนำดีลนักเตะรายใหม่เข้ามานะครับ โอเล่แฮปปี้เป็นอย่างมาก แล้วก็เชื่อกันว่าในอนาคตเนี่ย แมนยูเนี่ยยังคงต้องการตำแหน่งกองหน้ารายใหม่เพิ่มเติมอีกสักหนึ่งตำแหน่งด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเมสันกรีนวูดจะโชว์ผลงานได้ดีก็ตามในเกมพบกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็โอเล่เริ่มที่จะขยับเมสันกรีนวูดเข้ามาเป็นกองหน้าตัวกลางแล้วก็ตาม แต่ถึงอย่างไรก็ตามโอเล่ก็มองระยะไกลครับว่า เมสันกรีนวูดเนี่ยไม่น่าจะพอนะครับ รวมทั้งคาวานี่เนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าก็ปีหน้าก็ไม่น่าจะอยู่กับแมนยูแล้ว เพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปของแมนยูเนี่ย มีโอกาสเป็นกองหน้าตัวเป้าสูงมากๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ซึ่งถ้าเกิดเป็นฮาแลนด์ได้เนี่ยก็มีลุ้นเหมือนกัน หรือว่านักเตะรายหนึ่งก็ติดตามกันดูนะครับ ในเรื่องของอามัดเยโร่ครับ ตอนนี้เชฟฟิลด์เนี่ยก็มีการเร่งความสนใจอย่างหนัก มีการเข้าพูดคุยกับ Manchester United อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งยังไม่ได้มีการสรุปเป็นขั้นตอนสุดท้าย แต่ว่ามีการเปิดฉากพูดคุยกันแล้ว แมนยูก็พร้อมที่จะอนุญาตให้อามัดเยโร่ย้ายทีมอีกด้วย นี่คือรายงานจากสกายปอร์ตนะครับ ปิดท้ายกันครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับแมนยูแบบอ้อมๆเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเรื่องราวของชอนลองสตาฟ จำได้ไหมครับ เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนเนี่ย ประมาณนี้นะ ผมจำไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ น่าจะประมาณ สอง ปีก่อนเนี่ย แมนยูเคยมีข่าวกับชอนลองสตาฟมาก่อนนะครับ แมนยูเคยเกือบคว้าตัวนักเตะรายนี้ได้ แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าแมนยูไปเจรจาแล้วก็ลองสตาฟเนี่ยนิวคาสเซิลเคาะราคาสูงจนเกินไปอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ทำให้แมนยูถอยทันที แต่ว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่านิวคาสเซิลลดราคาจาก ห้าสิบ ล้านปอนด์มาเป็น สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือแฟนผีเนี่ยก็มีการแสดงความคิดเห็นสิครับว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วนะครับที่แมนยูไม่ทุ่มซื้อในตอนนั้นครับ เพราะว่าเรื่องของฟอร์มการเล่นของลองสตาฟเนี่ย มันไม่ค่อยสม่ำเสมอ ถ้าพูดถึงในตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่น่าติดตามนะฮะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยฟอร์มไม่สม่ำเสมอครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง อยู่ในทีมชุดใหญ่นะ แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวจริงแบบสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ขึ้นขึ้นลงลงกับทีมชุดใหญ่เป็นตัวสำรองซะเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่แฟนผีก็มีการปรบมือให้กับสโมสรนะครับที่เกือบไปทำพลาดนะครับในการซื้อตัวลองสตาฟในราคาที่ สูงมากๆ แล้วก็ตอนนั้นน่ะลองสตาฟก็เพิ่งโดดเด่นขึ้นมาเองครับ เป็นเพียงแค่ดาวรุ่งเพิ่งโดดเด่นเพิ่งโดนดันขึ้นมาด้วย ก็นี่คือ กระแสแฟนบอลที่เอามาฝากกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ สิบ ล้านปอนด์แล้วก็ว่ากันว่ามีเอเวอร์ตันแล้วก็เซาแธมป์ตันนะที่ให้ความสนใจนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ